บัดนี้เราสิทำการจุด แล้วก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้นี่พ่อ
จุดก็ใส่ไปเรื่อยๆกะประมาณจัก30 นาทีหรือ40 นาทีเขาเบิก
เคยเฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเคยเห็นตัวเนาะแต่สมัยพ่อเป็น
เฮาแต่ว่าคันเฮาอั่นบ่ใส่หลายปานนี้ก็สิพอดีเลยเนาะ
เอามาพี่มา
สวัสดีครับพี่น้อง
เอายังมา
มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังพ่อ
ไก่อบฟางหรืออบเฟียง
ไก่อบฟางครับครั้งแรก ให้พ่อเฮ็ดนะครับ เพราะว่าผมบ่เคยเฮ็ดนะครับ เป็นไก่อบฟาง
มึง
นี่คือหมักแล้วแม่นบ่นี่
มักแล้วเรียบร้อย
อันนี้หมักแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือไก่ที่เราหมักปกติ บางคนสิเอาไม้เสียบแม่นบ่ บางคนก็สิเอาไม้เสียบครับ
อันนี้กินสุก
แต่ว่าอันนี้พ่อบ่ได้เอาเสียบครับ นี่ล่ะ ไก่อบฟาง เอ้าเฮ็ดจั่งซี้บ่ บัดนี้ไปเอาฟางติบัดนี้
เอาฟางเอาเฟียง
นี่ล่ะครับหม้องอัดคลิปประจำครับ
โอ้ยบักอันนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> ให้มันขึ้นไปเล่นนำโลด นี่แหละครับ สถานที่อัดคลิปของผมบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้7 โมงเลยนี่ครับ7 โมง นี่เลย เอามาใส่สิอันอบอยู่จักเที่ยสิเผาฟางอยู่จักเที่ยนี่
เที่ยเดียวครับ
เที่ยเดียวนึงบ่
โดน
บัดนี้เราสิทำการจุด แล้วก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้นี่พ่อ
จุดก็ใส่ไปเรื่อยๆกะประมาณจัก30 นาทีหรือ40 นาทีเขาเบิก
เคยเฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเคยเห็นตัวเนาะแต่สมัยพ่อเป็นเบ้า
เอาลองเบิ่งนะครับคันว่าเคยเฮ็ด
เฮ็ดอยู่ทุ่งนาเนาะ
มันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ อบลงไปครับถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดสิไหม้หรือสิจั่งใดนะครับก็รอเบิ่งครับพี่น้อง รอเบิ่งนำกัน
บ่มีใหม่ รับรองได้
เดี๋ยวรอเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับ ตอนนี้ไฟก็ดับลงแหน่แล้วนะครับ ก็เหลือแต่ไฟจากขี้ของกองเฟียงนั่นแหละครับ ขี้เฟียงแล้วครับ ก็คือเราสิอบอยู่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงว่าซั่นครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิมารอเบิ่งครับ ตอนมันสุกแล้วมันสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วบาดทีนี้ ครับ นี่คือ <laughs> ไก่ เบยไก่อบฟางนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะพ่อเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมง พุ่นน่ะ
โอ้
เฮาแต่ว่าคันเฮาบ่ใส่หลายปานนี้ก็สิพอดีเลยเนาะ
สุกโพด
อันนี้มันสุกคักโพดแต่ว่าก็เป็นตาแซ่บอยู่ครับเบิ่งแหน่ แต่กินได้บ่กินได้นะครับเบิ่งพุ่นน่ะหมาเหลียวเบิ่งพุ่นแพนด้าเหลียวเบิ่งอยู่ข้างหลัง โอเคครับพี่น้องบัดนี้ไปกินกันครับเป็นครั้งแรกดูแล้วบัดนี้เฮ็ดกินเองได้พร้อมบาดที่นี่ นี่ละครับ ไปบัดนี้ หิมะครับพี่น้องมาบัดทีนี้นะครับเมนูนี้นะครับพี่น้องก็สิออกใหม่ๆดำๆจักหน่อยนะครับผมต้องมีรอบแก้ตัวแน่นอนเพราะว่าฟางเฮาหลายนะครับผมรู้สูตรแล้วรู้และวิธีการเฮ็ดแล้วนะครับว่าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้จัดเองแน่นอนนะครับอันนี้ให้พ่อเฮ็ดให้เบิ่งซื่อนี่เลยครับผม พู้นน่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บเลยเอียบเรียบร้อยนะครับเอียบหรือว่าหมักนั่นแหละครับผมมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา แซ่บๆนำกันครับ จริงๆกินกับน้ำจิ้มส้มก็ได้นะครับเด้อเป็นน้ำจิ้มส้มน้ำจิ้มตำพริก พริกสด กินธรรมดานี่ก็ได้ครับแต่ว่าผมมีซีฟู้ดผมก็เลย เอาเป็นซีฟู้ดเลยครับ แซ่บตั่ว นี่ แนวเราเฮ็ดสูตรแบบว่า ไทบ้านเราซื่อเนาะครับเนาะมันก็เลย บ่รู้ว่ามันต้องกะ เท่านี้เท่านี้จั่งสิพอจั่งซี้นะครับแต่ว่าบัดนี้รอบสองก็สิพยายามกะว่าบ่ต้องใส่ไฟหลายรอบจั่งซี้นะ แซ่บอยู่ครับ หลุดเลย หลุดเลย ขออนุญาตจ้ำจั่งซี้เลยครับ มันสิกัดขาดบ่เนี่ย ตาย ตายพี่น้อง บักพริกติดกล้องครับ ไปติดแต่ตอนไหนบุ ที่แม่นตอนเปิดอันนี้ครับ ตอนเปิดอันซีฟู้ดนี่คือใดบุ ติดกล้องเลย แซ่บอยู่ครับ ผ่าน ผ่าน ผมเห็นบางคนมันสิเอาเหล็กเสียบไก่นะครับ แล้วก็เอาไปอบฟาง แต่ว่าพ่อเฮ็ดใส่ถ้วย เพราะว่าหยังติ ให้มันได้น้ำครับ ได้จ้ำน้ำ มือเปื้อนจักหน่อยขออภัยเด้อครับเด้อ จ้ำไปเลยครับ เนื้อสุกดีอยู่เด้ครับ สุกดี แซ่บครับ เช็ดแข้วไปนำ เปื้อนคักเมนูนี้ พอแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนจักหน่อยครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามช่องของผมนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันนะครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ